นี่ที่จอดรถใต้ดินทุกคนดูสิ คือสวยมากเลยนะทุกคนนะ แล้วมันก็เข้ากับรถไฟฟ้าที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ใช่ทุกคนนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลบอลนะทุกคน อ่าฤดูแข่งบอลทุกคนนี่ไง คนก็เลยแบบว่ามาเชียร์บอลกันนะครับ เนี่ยบ้านทุกคนดูดิคนออกมาจากรถไฟฟ้าเยอะมากครับ เอาละครับทุกทุกท่านก็กราบสวัสดีอีกครั้งมากับเกม Cities Skylines กันอีกเช่นเคยนะทุกคน ก็คราวนี้น่าจะเป็น อี พี ที่ หก แล้วนะครับ ก็มาทวนกันก่อน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็มีการสร้างตึกนี้ขึ้นมานะทุกคนนี่ไทเปทาวเวอร์นะฮะ เป็นหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไต้หวัน แล้วตอนนี้เราก็ขโมยมันมาสร้างในเวสต์วูดกรุงเวสต์วูดของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูสิความสวยงามของมันนะทุกคน และนี่ก็จะเป็น ผังเมืองของเรานะครับ โอเคก็จากที่ผมได้สัญญาไว้นะว่าเราจะสร้างรถไฟฟ้า BTS ให้ได้นะทุกคน ผมก็เลยทำการโหลดนะฮะ รางรถไฟที่จะวิ่งค่อมบนถนนแบบนี้นะทุกคน ไปตามทางเลยทุกคนนะฮะ โดยเราจะมาเริ่มจัดการวางผัง แผนที่รถไฟฟ้าของเราก่อนนะทุกคน ก็จากที่ผม plan ไว้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีทั้งหมดประมาณ แปด สถานีนะครับ เพื่อเชื่อมทั้ง map นี้เข้าหากันนะทุกคน เอาเลยครับ แล้วก็สถานีแรกนะครับทุกคน ผมกะว่าจะเอาไว้ตรงนี้ทุกคนนี่นะครับ เป็นพื้นที่กว้างๆ ซึ่งเหมาะกับการสร้างสถานีรถไฟฟ้ามากนะทุกคน แล้วมันก็อยู่ตรงข้ามกับสนามกีฬาฟุตบอลแห่งชาติด้วยนะครับ เราจะเปิดตรงนี้เลย ปึ้งครับ สถานีแรกของเราก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ดูสิฮะ หน้าตาก็จะคล้ายๆสถานี BTS นะทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ด้านในเนี่ยก็เรียกได้ว่าจริงๆมันก็เหมือนเลยนะทุกคนนะครับ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับ เที่ยวรถไฟด้วยว่าขบวนไหนนะครับ เส้นทางก็จะเป็นสองรางนะทุกคนก็คือไปกลับนะฮะ โอเค สถานีต่อไปเนี่ยผมกล่าวว่าจะให้มันไว้อีกเมืองทุกคนก็คือเมืองตรงนี้นะฮะ หรือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะทุกคนของเรานั่นเองนะฮะ เราจะเอาสถานีไว้ตรงประมาณแถวๆนี้นะทุกคนดึบดึบดึบ เดี๋ยวผมจะต้องหาทำเลอ่าตรงนี้ทุกคนนี่ นะครับ อยู่ด้านหน้านี้เลยนะทุกคนก็จะเป็น อีกที่หนึ่งของเรานะฮะ เรียบร้อยทุกคนสถานีที่สองนะฮะก็จะอยู่ตรงบริเวณโซน shopping center ของเรานะทุกคนเรียกว่าตรงนี้เนี่ยมีคนมาเดินช้อปปิ้งกันเยอะมากถ้าทุกคนสังเกตนะฮะดูสิโอ้โหนี่ครับ นี่คือผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาในโซนตรงนี้นะทุกคนคือเยอะจริงๆฮะนี่เห็นปะ ดูดินะฮะ รถไม่ค่อยติดทุกคนหน้าสอนอนะทุกคนนี่สอนอ เห็นปะ บรรยากาศถือว่าน่าอยู่มากทุกคนโอเคแล้วก็สถานีถัดไปนะฮะก็จะเข้ามาในโซนชุมชนแล้วทุกคน เราจะเปิดไว้ตรงนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวหาทำเลเหมาะเหมาะโอเคครับผมแล้วก็สถานีสุดท้ายแล้วกะว่าจะไว้ในเมืองนี้นะทุกคน ซึ่งทำเลที่ผมคิดว่าน่าจะเปิดที่สุดเลยนะฮะ น่าจะเป็นแถวแถว เอาเป็นตรงนี้ละกันทุกคนปึ๊บโอเคเอาไว้ตรงนี้ละกันทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวสร้างไว้ตรงนี้ละกัน ปึ้ง อ่าทุกคนก็ต้องมีการเสียสละในการทุบนะฮะ อาคารลงไปบ้างทุกคนเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่สถานีด้วยกันนะครับก็ผิดไปกับแผนแรกที่เราต้องการห้าไม่ใช่ดิแปดสถานีนะครับทุกคนตอนนี้คือเราไม่ได้สร้างเยอะขนาดนั้นเพราะผมคิดว่าถ้าเยอะไปมันก็เกินความจำเป็นนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าสร้างเขตละหนึ่งสถานีก็เพียงพอแล้วนะทุกคนนี่ครับก็จะเป็นสถานีแรกนะทุกคนก็คือสถานีของเขตแรกของเรานะฮะก็เรียกได้ว่าอยู่ติดถนนใหญ่นะครับทุกสถานีเพื่อลดการรถติดนะทุกคนแล้วก็สถานีต่อไปก็มาที่เขตที่มีชื่อว่าเดี๋ยวผมดูชื่อก่อนลืมชื่ออ่ะ Header Heights นะทุกคนก็เป็นอีกเขตหนึ่งที่จะมีรถไฟฟ้า BTS ของเรานะทุกคนแล้วก็มาที่เขตนี้นะครับ Heather Hills ก็เป็นอีกเขตหนึ่งเขตท่องเที่ยวนะทุกคนก็จะมีรถไฟฟ้าเราก็มาสุดท้ายนะครับก็คือเมืองหลวงของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็คือตรงนี้ครับสนามกีฬาแห่งชาติเดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรครับเนี่ยทำไมไฟถึงมาไหม้อะไรตอนนี้แหละครับ ปัดโทดูซิ แล้วรถดับเพลิงไปไหนล่ะ อีกแล้วทุกคนทำไมทุก อี พี ของเราต้องมีรถอ่าไม่ใช่รถสิต้องมีบ้านไฟไหม้ตลอดเลยนะฮะ เมืองเรามันเป็นอะไรกับไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ย แล้วรถดับเพลิงยังไม่มาอีก ยังไม่อ่ามาแล้วทุกคนมาแล้วฮะ พี่ดับเพลิงช่วยทำงานด้วยนะครับคือผมกลัวประชาชนนะฮะดูสิจะเดือดร้อนเอานะครับไฟกำลังไหม้อาคารปัดโท มาช้าซะเหลือเกิน เอาละครับไม่เป็นไรครับนิดหน่อยนะฮะต้องมีบ้างอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคนโอเคมาตอนนี้เราก็ได้สถานีรถไฟที่พร้อมให้บริการทั้งถึงสี่สถานีแล้วนะทุกคนเรามาเริ่มทำรางดีกว่าที่ทุกคนรอคอยนะฮะ โอเคก็จะมีรางให้เลือกสองแบบนะทุกคนแบบที่เรียกได้ว่า อันนี้มันก็จะ กว้างๆนะทุกคนแล้วก็อันนี้จะกว้างกว่าอันนี้จะแคบกว่านะฮะ ไหนดูซิ อ๋อนี่จะวิ่งแค่รางเดียวทุกคน อ๋อโอเคผมเข้าใจละโอเคเราต้องใช้แบบสามสิบสองนะฮะเพราะว่าถนนเราค่อนข้างจะกว้างนะทุกคน นะครับมา ก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับทุกคนเราก็จะทำรางรถไฟเนี่ยวิ่งไปตามถนนแบบนี้นะครับ ดูฮะ อ่า เห็นปะ มันก็จะ มันจะขึ้นมาบนถนนนิดนึงนะฮะ ทับเส้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะต้องเลื่อนมานะทุกคน นี่ครับ อ่า ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค นะฮะ ก็จะได้ละ รางรถไฟของเรา แล้วก็ทำต่อฮะทุกคน ปึ๊บ โอเค โชชนไหม อ่า พอดีทุกคน นี่ครับ รางรถไฟ ตรงนี้มันอาจจะเป็นโค้งที่แบบว่าไม่ค่อยจะเรียบเท่าไหร่ เราจะปรับมันนะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ ยาวมาเลยทุกคน ตามทางนี้แหละฮะ ปึ้ง อ่า แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งทุกคน ในไอ้ตรงที่ข้ามมาเนี่ยทุกคน คือผมกำลังลังเลอยู่นะว่าจะสร้างยังไงดีนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอุโมงค์ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะสร้างเนี่ยต้องมาทางนี้ทุกคนนี่ ก็มีวิธีหนึ่งก็คือมาทางนี้ทุกคน อ่า แบบนี้นะ เราก็เปลี่ยนเป็นใช้รางเล็กได้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถนนไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ละ เอามาไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค ก็คือข้าม อ่า ทางไฮเวย์ของเรานะทุกคน แล้วมันก็จะ มาออกที่ถนนนี้เหมือนเดิม โอ้ยได้ทุกคน แต่ว่ามันแบบ นี่เลยนะ ก็คือข้ามแบบเนี้ย โอ้โห ข้าม ข้ามอุโมงค์แบบนี้ทุกคนก็สวยดีนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันจะไปชนข้าง มันจะอยู่ด้านหน้าร้านนี้เลยนะทุกคน แบบบังหน้าร้าน ตรงป้ายทางเข้าร้านทุกคน เบสเซลก็คือแบบมองไม่เห็นเลยนะ ฉะนั้นผมต้องแก้ไขให้เขาดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขายไม่ออกนะฮะ เพราะว่าคนมองไม่เห็นร้าน อ่ะ ผมเลื่อนร้านให้เขาแล้วกันนี่ มีบริการเลื่อนนะทุกคน อาคารให้ด้วยนะฮะ ผมเลื่อนมาตรงนี้ โอเค ทีนี้เขาก็จะมองเห็นแล้วนะ นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะทำรางรถไฟต่อนะฮะทุกคน ปึ้ง โอเค จนกว่าจะถึงสถานีที่น่ารักของเรา ได้อยู่ แล้วก็มาตรงนี้ โอเคฮะ เอาโอเคได้ละ แล้วก็อันนี้มันจะค่อมถนนไปนิดนึงนะทุกคน จะต้องค่อยๆค่อยๆทำเลยนะ ด้วยความใจเย็น เราจะค่อยๆสร้างกันไปทีละนิดทุกคน ปึ๊บ โอเค เนี่ย ไม่งั้นมันจะเป็นบางทางเข้านะทุกคน แล้วก็ทับ อ่า ถนนหรือฟุตบาทได้ ปึ๊บ โอ้อันนี้ชนเข้าไปในตึกเลยทุกคน อ้าว ยังไม่ได้กดสร้างเลยนะ สร้างเองซะแล้ว อ่ะ โอ้ย ทุกคนเลยแล้วนี่ว่า ถึงแล้วทุกคน เอ้ย เราจะลบไอ้นี่ ไปลบถนนเฉยเลย จบแล้ว รถงงกันเลยฮะ กำลังขับมาดีๆ เอ้า ถนนหาย ดูดิ รถแบบว่ากลับลำดิทุกคนเห็นปะเนี่ยคือรถแบบตกใจไงทุกคน กลับลำเลยฮะ คืองงไงว่า เอ้า ถนนหายไปไหนทุกคนดูดิ คนเขาคงสับสนนะทุกคน เดี๋ยวกอเวลาไป อ่า วิ่งเหมือนเดิมแล้ว เมื่อกี้คือเราเป็นทุกทางของเขาเฉย อ่า เราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะทุกคนรางแบบเล็กละ เพราะว่ามัน อ๋ออันนี้คือเราแบบว่าทำรางนะทุกคนคือเราสามารถทำให้รางมันสูงได้ด้วยนะทุกคนแบบว่าสูงกว่าเดิมนะอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะผมไม่ต้องการให้รางมันสูงกว่าเดิม เออแค่นี้ก็โอเคแล้วทุกคนโอเคแล้วก็จะตอนนี้ก็ได้สองสถานีแล้วนะทุกคนดูดิ สวยปะผมว่าสวยนะคือจริงๆใจผมก็ชอบรถรถไฟใต้ดินนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอรรถรสในการเล่นนะทุกคน <laughs> เข้าใจที่ผมพูดไหมเพราะว่า รถไฟแบบว่าใต้ดินเนี่ยคือเราจะมองมันไม่เห็นเนี่ยทุกคนนะฮะแล้วมันก็ไม่สนุกปะถ้าเราจะไม่สามารถมองเห็นได้นะทุกคนอ่าได้แล้ว เป็นไงครับโค้งก็คือเราใช้โค้งแบบว่าธรรมชาตินะทุกคนไม่ใช่โค้งหักศอกไปเลยรถไฟน่าจะชนพอดีได้อย่างนั้นอะ ถึงสถานีที่สามแล้วนะฮะทุบรางรถไฟนะเฮ้ยไม่ใช่ถนนอีกนะ เดี๋ยวเปิดทุบถนนที่จบเลย หรือก็จะไปสถานีสุดท้ายแล้วทุกคนซึ่งสถานีนี้คือไกลมากเลยอยู่นู่นเลยนะสร้างยากมากเลยเราจะทำรางยังไงให้มันไม่ชนมากแล้วก็ทำลายบ้านเมืองมากมายทุกคนเพราะมันต้องทุบเห็นปะก็คือเราจะต้องทุบอ่าตึกไปมากเลยหลายตึกเลยนะทุกคนไม่อยากทุบตึกทิ้งอ่ะประเด็นแต่อย่างว่าทุกคนทุกอย่างต้องแลกมาด้วยการเสียสละนะฮะครั้งหนึ่ง GGs เคยกล่าวไว้ทุกคน โอเคเรียบร้อยฮะ นี่ทุกคนเห็นปะก็มาถึงแล้วนะ อีกนิดเดียวทุกคนก็จะถึงสถานีสุดท้ายแล้วนะฮะอุปสรรคของเราใกล้จะหมดสิ้นแล้วทุกคนอีกอีกอึดใจหนึ่งเราก็จะได้เห็นรถไฟฟ้านะทุกคนวิ่งในกรุงเทพแล้วนะครับคือผมจะพยายามสร้างให้มันแบบว่าไม่ติดกับด้านหน้าอาคารนะทุกคนไม่งั้นมันจะไปบังป้ายนะโฆษณาอะไรเงี้ย โอเคความสูงก็เท่ากันละ อ่าทุกคนได้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยคือเราก็ได้นะฮะ สิ่งที่เราต้องการรถไฟฟ้าของเรานะทุกคนเสร็จสมบูรณ์เนี่ยทุกคนรางก็ ดูดีนะครับไม่ได้เละเทะอะไรแล้วก็วิ่งตามทางนี้เลยทุกคนผมพยายามที่จะให้ประเทศออกมาเป็นระบบรถไฟรถไฟทั้งหมดนะฮะเหมือนประเทศญี่ปุ่นนะทุกคนก็คือเราผสมผสานเนาะเข้าไปอ้าวเฮ้ยยังไม่ได้เชื่อมกับสถานีแรกเลยนี่ ทำมาตั้งนานปะโถ อ่าแล้วก็อีกสถานีถัดไปเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะสร้างไปที่สนามบินมั้งนะทุกคนอาจจะในอนาคตข้างหน้าเพื่อให้มันกลายเป็น Airport Link อย่างสมบูรณ์แบบนะครับแต่นั่นคือเรื่องของอนาคตนะคือเรายังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำแบบนั้นหรือเปล่าโอเคตอนนี้ก็เปิดให้บริการตามปกติแล้วนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีพิธีเปิดหรือเปล่านะฮะรถไฟเรายังไม่เห็นสักคันเลยทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเริ่มวิ่งตอนไหนมามารับชมดีกว่าว่าเส้นทางเป็นไงบ้างนะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ เราดูเปิดการแบบนี้ทุกคนดูดินี่เห็นปะแล้วก็คือจะวิ่งค่อมอยู่บนถนนเลยนะครับทุกคนนี่ สังเกตว่าจะพยายามให้มันตรงกับฟุตบาทนะทุกคนจะได้ไม่ไปทับถนนนะฮะเราจะมาเช็คกันว่าอันนี้ชนบ้านคนทุกคนอันนี้ชนบ้านเลยไม่ได้นะเราต้องใส่ใจนะทุกคนเราจะเลื่อนบ้านเข้ามาตรงนี้อ่าอันนี้ไม่ชนโอเคผ่านนะทุกคน ผ่านอันนี้ใกล้บ้านเขามากเดี๋ยวเลื่อนบ้านเขาก่อนปุ๊บอ่าโอเคอะไรที่มันใกล้เกินไปเราก็จะเลื่อนทันทีนะทุกคน ชึบ อ่ะ อันนี้โอเคอันนี้โอเคหมดเลยนะทุกคน นี่หน้าร้านนิดนึง มาที่โซนท่องเที่ยวแล้วผมชอบตรงนี้ที่สุดเลยทุกคนเนี่ยมันเป็นอุโมงค์ด้วยนะฮะเป็นสี่แยกเป็นสามแยกด้วยแล้วก็แบบมีรถรถไฟนะวิ่งข้างบนเนี่ยคือดูเป็นเมืองที่ทันสมัยมาก พัฒนามากทุกคน เอาจริงๆเนี่ยถ้าลงดินมันก็พัฒนากว่านะ แต่อันนี้คือเราสร้างเพื่อให้คนดูสามารถที่จะเพื่อนๆสามารถเห็นได้ไงว่าเออผมสร้างจริงแล้วแบบมันได้เห็นรถไฟด้วยไงครับถ้าสร้างใต้ดินเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ทุกคนเห็นปะ อันนี้เนี่ยคือมันค่อมนะทุกคน ค่อมอยู่บนนี้เลยนะฮะ ต้องเลื่อนนะนี่เห็นปะ อ่ามันค่อมบนถนนนะทุกคนรถจะขับยังไงล่ะใช่ปะ อันนี้ไม่เป็นไรติดกับตึกไม่เป็นไรนิดนึงโอเคอันนี้อยู่ข้างหน้าไม่เป็นไรแล้วก็ข้ามมาตรงนี้นี่วิ่งมาตามทางไม่ทับถนนเช็คก่อนทุกคนเช็ค โอเคเรียบร้อยทุกคนก็เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับตามที่ผมต้องการไว้ทุกอย่างเลยมา ดูซิว่ารถไฟของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไร รถไฟขบวนแรกจะวิ่งตรงไหนไหนดูซิ มันน่าจะเริ่มวิ่งที่สถานีแรกนะทุกอ๋อลืมไปทุกคนยังไม่ได้สร้างเส้นทางเลยทุกคนจะมันวิ่งยังไงก็เริ่มจากสถานีนี้แล้วกันทุกคนแล้วก็จะขับมา วิ่งมาสถานีนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ทำเส้นทางอ่ะครบแล้วนี่โอเค นะครับทุกคนแล้วก็ โอเคกลับนะทุกคนขากลับเพิ่มไป แล้วก็ จบเส้นทางทุกคนเรียบร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เส้นทางแล้วทุกคนพร้อมกับสถานีของเรานะครับเนี่ยเห็นปะเส้นสีเขียวนี่ก็คือเส้นทางรถไฟฟ้านะทุกคนนี่ ก็คือจะวิ่งล้อมาตามชายฝั่งแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับว่าหน้าตารถไฟของเราเป็นอย่างไรต้องหาอ่ะเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเจอแล้ว เนี่ย มาแล้วรถไฟของเราหน้าตาก็สวยดีนะ นี่วิ่งแล้วเดี๋ยวดูหน้าตามันซิปึ๊บ นี่ครับ มาถึงสถานีแรก สถานีแรกกำลังจอดอยู่ทุกคนเนี่ยจอดอยู่ข้างในเห็นปะ ไปแล้ว มาดูซิว่ารถไฟของเราเนี่ยมันแบบเอียงมากไปปะ แล้วมันวิ่งโอเคไหมบนรางที่เราก่อสร้างขึ้นมาทุกคนเราต้องเช็คนะฮะเพื่อได้มาตรฐานด้วยอ่า จอดตรงนี้โซนบ้านคน ทุกคนเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับกับการก่อสร้างรถไฟฟ้า BTS ของเรานะทุกคน เป็นยังไงบ้างเมืองเราจะได้มีระบบขนส่งนะฮะที่ดีเยี่ยมทุกคนนะครับไม่ใช่มีแค่รถเมล์อย่างเดียวทุกคนมันจะไปเจริญได้ยังไงวะถ้าเมืองแบบไม่มีรถไฟฟ้าเลยไม่มีรถไฟให้ นั่งเลยนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสถานีสุดท้ายแล้วนะ ก็คือจะอยู่ในอยู่ในเมืองหลวงนะทุกคนนี่ไปสนามฟุตบอลทุกคนก็คือเนี่ยผมจะทำแบบนี้เพื่อที่จะให้คนนอกเมืองถ้าเขาอยากมาดูบอลเนี่ยเขาไม่ต้องเดินมานะทุกคนเป็นไปได้ว่าคนจะเดินมานะเพราะว่าคนในเมืองที่ชอบเดินมาก แล้วก็ไม่ต้องขี่จักรยานมาด้วยนะครับสามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาได้เลยครับอ่าถึงสถานีสุดท้ายแล้วจบแล้วทุกคนนี่ดูดิอุ้ยคนนั่งกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ นี่ครับ คนเขาใส่เสื้อสีแดงด้วยผมว่าน่าจะมาเชียร์บอลชัวร์เลยนะ นี่เห็นป่ะทุกคนดูดิคนออกมาจากรถไฟฟ้าเยอะมากครับ นี่ครับตรงนี้มีทางขึ้นเนอะจะมีบันไดเลื่อนทุกคนนี่ สองฝั่งนะครับข้างล่างก็จะมีร้านขายเบอร์เกอร์ด้วย เขาน่าจะเดินมานี่กันแน่ๆเลยนะครับนี่รอไฟน่าจะใส่เสื้อสีแดงมาเชียร์บอลชัวร์เลยใช่ทุกคนนะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลบอลนะทุกคนอ่าฤดูแข่งบอลทุกคนนี่ไงคนก็เลยแบบว่ามาเชียร์บอลกันนะครับจูงหมามากันเพียบเลยทุกคนเนี่ย นะฮะถ้าสังเกตว่านี่ทุกคนเพราะทีมเราเนี่ยทุกคนเมืองเราเนี่ยเป็นสีแดงนะทุกคนเวสต์วูด เอฟ ซี ปะทะร็อกวูดเป็นสีฟ้านั่นเองเนี่ย เราชนะหรือเปล่า ครั้งล่าสุดที่เพิ่งแข่งไปเราก็ชนะนะครับทุกคน happy ป่ะแล้วก็แข่งครั้งต่อไปก็คือวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดนะซึ่งก็คือเดือนหน้านี่เองทำไมคนเขารีบมากันจังเลยวะเนี่ย รีบมารีบมาจองทุกคนรีบมาจองที่นั่งก่อนเลยนะ ค่าบำรุง สี่พัน ทุกคนโอเค ได้อยู่ เอาเลยครับก็เสร็จสิ้นนะครับกับการทำรถไฟฟ้าที่แสนสวยของเรานะทุกคนมันก็เพิ่มวิวทิวทัศน์ให้กับเมืองนะทุกคนดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าในเมืองเราเนี่ยก็คงจะเน้นแล้วก็ไปทางรถไฟฟ้าอย่างเดียวทุกคนอาจจะมีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ในอนาคตข้างหน้านะครับ นี้มันยังไม่แน่ใจทุกคนต้องรอดูนะครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะสิ่งต่อไปที่เราจะสร้างนะทุกคนก็คือขยายโซนที่อยู่อาศัยนะทุกคนเพราะ demand ตอนนี้สีเขียวนี่คือสูงมากเลยเอาเป็นตรงนี้แล้วกันทุกคนนี่ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนนี่นะที่ว่างๆพวกนี้คือผมเผื่อไว้แล้วแหละนะ เผื่อไว้ในอนาคตเมื่อมันเต็มเมื่อไหร่ก็คือเราจะขยายมาตรงนี้นั่นเองนะครับ มาอยู่ตรงนี้โอ้ยอันนี้มันติดตึกอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ ที่ทำให้เราไม่สามารถจะสร้างได้โอเคได้ละ อ่ะ นะครับ ถนนแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ยาวมาแบบนี้โอเค อาจจะถนนอาจจะไม่ค่อยตรงไปบ้างนะทุกคนแต่ว่าจะพยายามทำให้ตรงที่สุดนะไม่ใช่ตรงสิคือพยายามทำให้แบบเออมันดูดีนะ ปึ๊บ ประมาณนี้ได้ไหมอ่าทุกคนนะครับก็พอได้อยู่นะเราพยายามทำผังเมืองให้มันเป็นแนวแบบว่าเป็นระเบียบนะทุกคนแบบเส้นๆไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นแฉกๆเหมือนในพวกเมืองปารีสลอนดอนอะไรเงี้ย นะครับนี่คือแรงบันดาลใจที่ได้มาทุกคนในการทำผังเมือง กรุงเทพใหม่นั่นเอง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็โซนบ้านทั้งหมดทั้งหมดเลยนะ ให้คนมาอยู่กัน เราก็ ท่อระบายน้ำด้วยครับ แล้วก็ก่อเวลาไปเลยนี่ครับ demand นะลดลงแล้วนะสีเขียวของเรามีคนเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยมีการก่อสร้างบ้านหลังใหม่นะทุกคน หลังนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่ง เป็นไงดูดีป่ะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มสวนสาธารณะนะครับเอาอันกลางๆนะขนาดกลางๆแล้วกัน เอาไว้ประมาณตรงเนี้ยสร้างตรงนี้แล้วกันปึ๊บ โอเค ก็ ประชาชนนะฮะ ที่เคารพทุกท่านนะครับมาเที่ยวได้นะครับทุกคน ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีสวนเลยทุกคนในโซนช้อปปิ้งของเรานะทุกคน center เนี่ยตรงกลางเนี่ยฉะนั้นนะผมคิดว่าคนจะมีนะทุกคน คนจะมีสวนสาธารณะบ้างนะฮะ เนี่ยเพราะว่าดูสิมันสีแดงเลยเห็นปะผมจะเอาอะไรไว้ดีนะในโซนแบบเนี้ยอ๋อที่จอดรถใต้ดินทุกคนก็น่าสนใจนะเพราะว่าคนมาช้อปปิ้งอยากจะมาจอดรถหรือเปล่าก็แบบทำที่จอดรถให้เขานะ ที่จอดรถใต้ดินที่จอดรถใต้ดินน่าสนใจมากทุกคนอ่ะ ได้ไหมเอ่ย โอเคทุกคนนี่ครับ ตรงข้ามของเจ้านี่นะทุกคนนี่ก็จะเป็นที่จอดรถใต้ดินนะฮะเห็นปะมันก็จะแบบว่าวิ่งม้วนลงไปข้างใต้ดินอย่างนี้นะทุกคนนี่ ข้างล่างก็จอดรถได้ประมาณกี่คันวะเนี่ย นี่ขนาดใหญ่ด้วยนะก็น่าจะจอดได้ประมาณร้อยคันปะน่าจะประมาณนี่เห็นปะก็มีคนลงไปแล้วนะทุกคนนี่เห็นปะเนี่ยรถสีแดงเนี่ยก็ขับลงไปนะนี่ครับคันนี้ก็มาอีกแล้วนี่ทุกคนตำรวจมาเช็คก่อนทุกคนอ่ะติดกับทะเลเลย แล้วก็เอ้ยหน้าดินตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะปรับแต่งมันก่อนนะ ให้มันเรียบๆนะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้สร้างที่จอดรถใต้ดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเพิ่มนะทุกคนพวกทางเดินนะครับรอบๆเจ้า นี่นะทุกคนเพื่อความสวยงามนั่นเอง แบบนี้ไป เลยโอเคไหมทุกคนดูสิ หน้าตามันก็จะดูสวยขึ้นมาทันทีนะครับเป็นการอัปเกรดทุกคนเห็นปะช่วงแอปดึงนะจะเป็นทางเดินข้างๆกับที่จอดรถนะทุกคนที่จอดรถใต้ดินของเราปุ๊บ ได้แล้วนะทุกคนทีนี้ก็ได้ที่จอดรถใต้ดินที่เราต้องการนะครับทุกคนผมก็ได้มีการเคลียร์ป่าตรงนี้ไปด้วยนะทุกคนเพื่อให้มันดูโล่งๆแล้วเราจะได้มองเห็นชัดๆนะครับนี่เห็นปะก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ทุกคน ลาดยางมะตอยนะทุกคนเห็นปะ ก็สวยดีนะก็มีเก้าอี้นั่งด้วยนะทุกคนสำหรับให้คนมานั่งได้นะแล้วก็รอบๆนี้เดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้กันนั่นเองนะครับก็คงจะเป็นต้นไม้ทั่วไปแหละทุกคนเนี่ยไม่ใช่ต้นไม้อะไรมากมายเดี๋ยวก่อนนะเราจะเลือกต้นไม้แบบใหญ่ๆได้ไหมโอเคนี่ครับ ปลูกต้นไม้รอบๆนะทุกคนปึ๊บ โอ้ต้นนี้ใหญ่มากเลยทุกคนโอเคทุกคนประมาณนี้นะคือเราจะพยายามทำให้มันดูสวยที่สุดนะครับ สำหรับเจ้าลานจอดรถของเราก็เสร็จเรียบร้อยจะมีตัว P นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ parking ทุกคนเห็นป่ะ นี่ที่จอดรถใต้ดินทุกคนดูสิ คือสวยมากเลยนะทุกคนนะแล้วมันก็เข้ากับรถไฟฟ้าที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นตรงนี้ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมสร้างอะไรเป็นพิเศษก็สามารถบอกมาในคอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมแก้ไขปรับปรุงตรงไหนสามารถบอกมาในคอมเมนต์ได้เช่นกันแล้วสิ่งสุดท้ายที่ก่อนที่จะขอก่อนจากกันก็คือขอคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนหนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่มังกรจะพามาเล่นเกม Cities Skylines กันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ